ช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้ผมผมไม่ได้ทำอะไรเลยคือกูนั่งเล่นเกมอย่างเดียวแล้วก็ดู YouTube จนกระทั่งมีคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยมันเด้งขึ้นมาใน feed YouTube ผมผม Fisch map ตกปลาที่กำลังจะแย่ณตอนนั้นทำให้ผมคิดขึ้นมาทันทีว่ามันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเกมตกปลาวะแต่ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าผมก็เลิกเล่นไปนานแล้วผมก็เลยนั่งดูคลิป YouTube ต่อผมจนกระทั่งผมเจออีกคลิปหนึ่ง Fisch map ดีที่กำลังจะตายเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะผมตอนนั้นผมเริ่มสงสัยมากไอ้เหี้ยกูไม่ปกติแล้วผมก็เลยลองเข้าไปเล่นในเกมดูก็ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะมีอะไรวะผมก็เลยลองไปดูใน community ครับผมโอ้โหเหี้ยกูรู้แหละ แต่คุณคิดว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแค่กับ Fisch จริงๆเหรอความจริงแล้วมันมีอีกหลายเกมเลยที่ค่ายเกมค่ายนี้เนี่ยเขาได้ทำให้มันเป็นแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นนะผมวันนี้เราจะมาดูกันว่าค่ายเกมค่ายนี้เนี่ยทำอะไรไว้มั่งและมีเกมอะไรมั่งที่ค่ายเกมนี้ทำแบบนี้ครับผมเอาเป็นว่าใครพร้อมเลยเนี่ยก็ไปดูกันได้เลยครับผม Do Big Studio เป็นค่ายเกมของ Roblox ผมที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมปี สองพันยี่สิบ อ้างอิงตามวันที่ Account ของ Do big Studio สร้างขึ้นมานะ โดยค่ายเกมค่ายนี้เนี่ยจะแตกต่างจากค่ายเกมค่ายอื่นของ Roblox ผมนั่นคือเขาไม่ได้สร้างเกมขึ้นมาเอง โดยปกติแล้วเนี่ยค่ายเกมต่างๆเขาจะสร้างเกมขึ้นมาเองผมอย่างเช่น Paradoxum เกมที่สร้างเกมอย่าง Tower Defense Simulator หรือ Gamer Robot Incorporated ที่สร้างเกมอย่าง Blox Fruits ครับผม แต่ค่าย Do big Studio เนี่ยจะไม่ทำอย่างนั้นครับผม คือเขาจะทำการเป็น partner กับเกมต่างๆ แล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือผม ในขณะเดียวกันเกมเหล่านั้นก็ต้องให้ส่วนแบ่งกับทาง Do big Studio ด้วยครับผม อันนี้เอาตามที่ผมเข้าใจนะ ก็ค่ายเกมนี้เนี่ยเขาไม่ได้ไปหาเกมมาเป็น partner ของตัวเองอย่างเดียวผม เกมบางเกมเนี่ยก็เข้ามาหาเขาเหมือนกัน ซึ่งมันก็มีเงื่อนไขนโยบายอยู่ผมนะเพราะฉะนั้นเราจะดูว่าหากคุณเป็น developer แล้วเนี่ยอยากให้เกมคุณอยู่ในสังกัด Do big Studio เนี่ยก็สามารถทำได้ดังนี้ผม นโยบายของค่าย Do big Studio นโยบายของค่ายนี้เนี่ยมีสี่ข้อผมซึ่งผมขัดใจแม่งทุกข้อเลย เอาเป็นว่ามันมีอะไรบ้างเราก็มาดูทีละข้อ ข้อที่หนึ่งเราจะซื้อเกมคุณทันที โดยมีการจ่ายเงินล่วงหน้า อันนี้น่าจะปกติแหละคุณน่าคิดมาก สอง การพัฒนาจากผู้เชี่ยวชาญและการตลาด เกมของคุณจะได้รับการพัฒนาจากทีมงานที่มีประสบการณ์ และคอยช่วยเหลือเรื่องการตลาด รับประกันว่าเกมคุณจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะทำไมเกมที่นี่คนเล่นแปดคนวะข้อสามคุณจะได้รับประโยชน์อย่างโปร่งใส ข้อสี่การเปลี่ยนแปลงที่ไม่ยุ่งยาก นักพักผ่อน เราจะจัดการทุกอย่าง ตั้งแต่การขายไปจนถึงการจัดการในอนาคต ช่วยคุณมุ่งความสนใจไปยังแนวคิดครั้งต่อไปของคุณทำไมรู้สึกแปลกๆวะหรือกูคิดไปเอง คิดไปเองเลยมั้งเกมในค่าย Do big Studio เกมในค่ายนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากครับผม คือถ้าให้กูพูดหมดเนี่ยแม่งล่อไปหนึ่งชั่วโมงแน่นอนผมเพราะฉะนั้นกูจะไม่ทำอย่างนั้นเพราะกูขี้เกียจ ผมจะพูดถึงแค่เกมที่ทุกคนน่าจะรู้จักครับผม ผมจะยกมาสักห้าเกมแล้วกันเพื่อให้คุณเห็นภาพว่ามันเป็นยังไงครับผม เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันที่เกมแรกดีกว่า เกมที่หนึ่ง Blade Ball เบสบอลเกมแนว พี วี พี ที่มีระบบเป็นเอกลักษณ์ผมนั่นคือการตีบอลกันไปตีบอลกันมาครับผมอารมณ์เหมือนปิงปอง ซึ่งเราต้องตีบอลสะท้อนกับศัตรูครับผมหากศัตรูตีไม่ทันเนี่ยเราก็ชนะครับผม แต่ถ้าปฏิกิริยาการตอบสนองคุณมันช้ากว่าจิ้งจกเนี่ยคุณจะโดนบอลอัดหน้าแล้วก็เสียชีวิตทันที ซึ่งเกมนี้ยังมี skin อาวุธสวยๆมากมาย และก็ skill ต่างๆที่มีความสามารถแตกต่างกัน เพื่อใช้ในการต่อสู้กับศัตรูครับผมก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้กับเบสบอลแล้วเกมนี้มันมีปัญหาหรือเปล่าแน่นอนครับผมมี โดยปัญหาใหญ่ที่สุดของเกมนี้เนี่ยสำหรับผมนะก็คือเรื่องวงล้อ ในเบสบอลเนี่ยมันจะมี skill พิเศษบางอันนะผมที่มันจะสุ่มได้จากวงล้อเท่านั้นนะผมมีโอกาสได้ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณก็สามารถใช้เงินในเกมสุ่มได้นะแต่ก็ค่อนข้างแพงประมาณนึงซึ่งก็แน่นอนนะผมหากคุณอยากได้เอาไอ้ skill อย่างเงี้ยด้วยเงินในเกมเนี่ยแล้วด้วยแบบไม่จ่ายเงินสักบาทเนี่ยคือมึงต้องฟาร์มโหดมากมึงต้องแบบเล่นแต่เบสบอลทั้งปีทั้งชาติต้องเล่นแต่เบสบอลไม่ออกไปทำอะไรเลยไม่กินข้าวไม่นอนไม่อาบน้ำไม่เหี้ยทั้งนั้นมึงเล่นแต่เบสบอลแต่ตัดภาพที่คนบางคนนะผมที่สับที่มี option ตัว R Robux จำนวนมหาศาลในการสแปมกดสุ่มแล้วก็ได้ skill ครับผมก็แน่นอนครับว่าอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่บอกกันว่ามันไม่การันตีด้วยต่อให้คุณฟาร์มมันเป็นชาติเนี่ยคุณอาจจะสุ่มหมดและไม่ได้เลยอันนี้ก็เป็นโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันครับผมรวมถึง skin บางอันเนี่ยที่ต้องเติมเท่านั้นแต่เรื่อง skin อันนี้ผมเฉยๆนะเพราะว่าเออมันก็แค่ skin มาทำหาอะไรไม่ได้มันเอาไว้เท่อย่างเดียวแต่ skill เนี่ยที่มีผลกับการเล่นอย่างมากผมบาง skill มันโกงจนแบบโหสู้ยากเลยผมคือก็จริงเนี่ยที่คุณสามารถสู้มันได้ผมแต่มันก็เสียเปรียบอยู่ดีประมาณนั้นนะผมและผมจะอธิบาย mechanic ของการสุ่มวงล้ออะไรแบบนี้ให้คุณฟังครับผมนั่นคือคือคุณเคยมี moment แบบนี้ไหมครับว่าเฮ้ยอีกนิดเดียวกูจะสุ่มได้แล้วโอ้ยแค่นิดเดียวเองประมาณนั้นมาครับซึ่งแน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วเพราะในการสุ่มหลายครั้งเนี่ยมันแม่งชอบจะเป็นอย่างนั้นครับผมซึ่งความเป็นจริงแล้วนะเอาความเป็นจริงนะมันไม่ได้ใกล้เคียงอะไรเลยผมมันล็อกแต่แรกอยู่แล้วว่ามึงจะได้ของอันนั้นอ่ะสมมติอันนี้มันมีโอกาสได้ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมกดสุ่มไปเนี่ยผมก็กดได้ไอ้ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี้แล้วมันไปเฉียดกับอันที่มันมีโอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะความเป็นจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้ใกล้เคียงอะไรกันเลยครับผมมันแค่แบบทำให้มึงรู้สึกว่าแบบอีกนิดเดียวมึงจะได้เพื่อให้มึงเสียตังค์เพิ่มแล้วก็สุ่มเพิ่มครับผมแล้วก็โดนแดกเพิ่มแล้วเบสบอลเนี่ยเป็นเกมที่มีวงล้อเยอะมากคือมึงจะเยอะไปไหนอะคือผมกดไปแต่ละอันแม่งก็วงล้อวงล้อวงล้อหมดเลยแล้วบางอันแม่งแบบโอ้เหี้ยอะไรวะเด็กกูดูไม่รู้เรื่องนี่ที่พูดมามันมีแค่ skill นะมันยังมี skin อีกแต่เรื่อง skin อันนี้ผมเฉยๆผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมันเอาไว้เท่เฉยแล้วก็เรื่องไอเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็ไว้สวยเฉยผมคือมันจะเปย์อะไรโหดก็ได้แต่มันเป็นแค่เอฟเฟกต์มันเป็นแค่ skin นะผมเพราะนั้นเรื่องนี้ผมเฉยๆเลยเรื่อง skin แพงอะไรเงี้ยผมเฉยๆเพราะว่ามันมันแค่ skin ซึ่งผมเดาว่าผมแฟนเกมเบสบอลที่ฟังผมอยู่ตรงนี้น่าจะไล่กระทืบกูแล้วผมซึ่งฟังผมก่อนใจเย็นคือเกมนี้เนี่ยเอาจริงๆมันไม่ใช่เกมที่แย่อะไรนะถึงแม้มันจะมีอะไรแบบนี้แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นเกมที่สนุกใช้ได้นะผมลองไปเล่นดูมันก็เออสนุกดีมันก็ไม่ได้อะไรมากผมถ้าเล่นแบบไม่คิดมากของโล่งๆเนี่ยมันก็สนุกดีผมแต่ก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้าง pay to win ประมาณนึงถึงแม้มันจะพอเล่นได้อยู่ยังพอนี่ได้อยู่แต่สุดท้ายผมคุณก็ยังเสียเปรียบคนที่เติมอยู่ดีครับผมเกมที่สอง Dusty Trip Dusty Trip เนี่ยเป็นเกมแนวขับรถผมที่ไม่มีจุดมุ่งหมายคือให้คุณขับรถไปเรื่อยๆครับผมโดยมีรถให้เลือกใช้หลายคัน และก็จุดเด่นที่น่าจะเป็น iconic หลักของ Dusty Trip เลยเนี่ยคือการถือของวางของครับผมแล้วก็การนำของมาต่อกัน โดยคุณสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์หน้าตาแปลกๆได้ครับผมแต่ไม่จะใช้งานได้เปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ว่านักออกแบบมีกำหมัด และระหว่างทางก็จะมีสิ่งของให้เราเก็บผมแล้วก็มีศัตรูต่างๆที่แม่งจะมาตีกูทำไมก็ไม่รู้ โดยระบบเกมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ แล้วเกมนี้มีปัญหาแบบเบสบอลหรือเปล่า ใช่ครับผมแบบเดียวกันเลย และเป็นแบบเดียวกันเลย คือวงล้ออีกแล้ววงล้ออีกแล้วคือผมเข้าใจผมว่าระบบการสุ่มเนี่ยเป็นระบบที่เกมหลายเกมเอามาใช้ผมคือมันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แต่เกม Dusty Trip เนี่ยมันจะแปลกๆอย่างหนึ่งครับผมนั่นคือมันจะจำกัดการสุ่มต่อหนึ่งครั้งอ่าสมมติอันเนี้ยมันขึ้นว่าให้ผมสุ่มได้หนึ่งครั้งต่อวันพอผมกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะสุ่มได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ต้องรออีกวันพรุ่งนี้ผมจะสามารถสุ่มได้แบบฟรีครับผมซึ่งแน่นอนหากคุณไม่อยากรอเนี่ยทำไงก็เติมสิเนี่ยมันมี option เติมอยู่เออซึ่งแน่นอนครับผมมันก็จะเหมือนเบสบอลเลยโอกาสได้ของเนี่ยมันก็ต่ำเตี้ยเล่ดินแต่ไอ้เฮี้ยนี่ต่ำกว่าผมของเบสบอลคือ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมไอ้เฮี้ยนี่แม่ง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ผมและแม่งยังจำกัดครั้งต่อวันอีกโอ้และเกมนี้ผมยังมีการขายของแบบตรงๆแบบต้องใช้ Robux เท่านั้นนะผมอย่างเช่นรถอาวุธและอื่นๆอีกมากมายเนี่ยที่มันบังคับว่าต้องใช้ Robux ซื้อเท่านั้นผมไม่สามารถหาได้จากในเกม และราคาเนี่ยโอ้โหเฮียคือคุณสามารถซื้ออวัยวะของมนุษย์ได้หนึ่งข้างเลยซึ่งแน่นอนผมอะไรแบบนี้เนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากครับผมว่าของบางอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องขายด้วยนะแล้วมันก็ขายของเยอะเกินไปครับผมคือมันทุกอย่างแม่งขายขายขายหมดเลยคือมันเป็นเฮียอะไรคือไตข้างซ้ายมึงหายเลยสัสประมาณนั้นนะครับผมแต่ใช่ว่าเกมนี้จะใจร้ายเสมอไปผมว่าของบางอย่างเนี่ยคุณก็สามารถได้มาฟรีได้ผมอย่างเช่นรถคลาสสิกคันนี้ซึ่งได้มาจากการเก็บเหรียญตาคลาสสิกของ Roblox ครับผมคือมาบางคันเนี่ยรถบางคันเนี่ยมันก็แจกฟรีผมแล้วมันก็ค่อนข้างมีคุณภาพผมแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็สู้รถเติมไม่ได้อยู่ดี เกมที่สาม Red Kicker เป็นเกมแนววิ่งผมคล้ายๆกับ Legend of Speed แต่ความแตกต่างคือคือมึงต้องคลิกครับผมเพื่อเพิ่มความเร็วกับตัวละครยิ่งคลิกเยอะยิ่งเร็วซึ่งหากคุณคลิกด้วยมือเปล่าเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะกากครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้จึงมีเครื่องทุ่นแรงอย่างสัตว์เลี้ยงซึ่งเพิ่มค่าการคลิกทำให้คุณวิ่งเร็วได้มากขึ้นครับผมและสัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถสุ่มได้จากการใช้ win ครับผมซึ่งหากคุณวิ่งไปสักประมาณนึงตรงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเกมก็จะให้ค่า win คุณมาครับผมแล้วก็คุณก็สามารถเอาค่า win นั้นไปสุ่มเป็นสัตว์เลี้ยงได้ครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับกับ Red Kicker แล้วเกมนี้มีอะไรแบบเบสบอลหรือ Dusty Trip ไหม ก็มีนะ แต่สำหรับผมมันค่อนข้างจะเฉยๆผมเพราะเกมนี้เนี่ยมันออกแนวเป็นเกม Simulator ซึ่งเกมแนว Simulator เนี่ยมันจะมีของอะไรแบบนี้ขายอยู่แล้วครับ อย่างเช่นคูณสองอะไรแบบนี้แล้วก็การเติม point อะไรเงี้ยเกมแนว Simulator ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มีอะไรแบบนี้ครับ แต่มีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่กูขัดใจมากคือ auto click ครับผมทำไมมันเสียตังค์คือคุณสามารถไปโหลด auto click ในเว็บไซต์ได้แบบฟรีๆอ่ะแต่เกมเหี้ยเนี่ยไม่ให้เสียตังค์อ่ะคือมึงทำไปเพื่ออะไรอ่ะคือกูไปโหลด auto click ฟรีแล้วก็มาคลิกเองเนี่ยมันยังคุ้มกว่าเลยคือโอ้โหแล้วราคาขายมันก็มันไม่แพงนะ แต่แบบมันมันได้แค่ auto click อ่ะสำหรับผมมันควรจะห้าสิบ Robux ดิไอ้ที่นี่มัน โอ้แต่ก็นั่นแหละครับเกมนี้สำหรับผมมันเฉยๆ เพราะอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็สามารถเห็นได้จากเกม Roblox เกมอื่นทั่วไปครับผมอย่างเช่น Battle Pass แบบ สอง ชั้นเนี่ยแบบชั้นหนึ่งเป็นแบบฟรีชั้นหนึ่งเป็นแบบเติมเนี่ยมันก็มีให้เห็นในหลายๆเกมเหมือนเช่น Bed War Tower Defense แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับผมบอกว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากอยู่แล้วผมหากคุณเล่นมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็สามารถเล่นได้แบบไม่ต้องเติมแม้แต่บาทเดียวเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกใช้ได้ในแบบของมันครับผม
เกมที่สี่ Go Fishing
เกมนี้เป็นเกมในตกปลาคล้ายๆกับ Fisch ครับผม โดยเกมนี้จะให้เราตกปลาในสถานที่ต่างๆ ด้วยระบบ mechanic ที่เป็นเอกลักษณ์ครับผม ไม่หรอกไอ้เหี้ยแม่งเหมือน Fisch ชิบหายเลย ซึ่งเราจะสามารถตกปลาได้หลากหลายรูปแบบครับผม หากเป็นปลาหายากเนี่ย มันก็จะมี cutscene ตึงๆโผล่ขึ้นมาครับผม อารมณ์เกมนี้มันก็จะเหมือนกับเอ่อ Soul อาร์ เอ็น จี บวกกับ Fisch ครับผม ก็จะได้เป็นเกมนี้ และเกมนี้เนี่ยจะมีเบ็ดที่หลากหลายและของเสริมอีกมากมาย ไว้สำหรับช่วยพวกดวงกากแบบกู และเกมนี้ยังมีเรือและสถานที่ต่างๆมากมายให้ออกสำรวจครับผม คร่าวๆเกมนี้มันก็ประมาณนี้นะ แล้วเกมนี้มีปัญหาแบบเกมที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า แน่นอนครับผม มี และมันหนักกว่าด้วยครับผม และมันค่อนข้างที่จะหนักเลย คือดูดิครับ เบ็ดราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux โอ้พระเจ้าคือกูสามารถซื้อผลคิซึเนะถาวรได้เลยอะและคุณดู stat เบ็ดสิครับ อ่ะ มันบวกดวง หนึ่งร้อยสามสิบผม และคุณดูเบ็ดที่ราคาแพงที่สุดในเกมผม มันบวกดวงแค่ หนึ่งร้อย เท่ากับว่าผม มึงฟาร์มมาแทบตายอ่ะสมมตินะ มึงลองจินตนาการภาพ มึงนั่งฟาร์มประมาณ ห้าร้อย ปีครับผม คือคุณฟาร์มแบบไม่พักไม่หยุด คือไม่แดกข้าวไม่ทำเหี้ยทั้งนั้น คือมึงฟาร์ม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  แบบฟาร์มแทบตายสุดท้ายมึงแพ้คนเติมเลย มันเป็นอะไรที่เศร้ามากเลยนะเอาจริง และเกมนี้ทำในสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดผม นั่นคือการยัดเยียดของ คือมันจะมีจุดหนึ่งของเกมผมหากคุณเล่นไปสักพักเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา แล้วก็แบบขึ้นว่าเอ้ยคุณจะไม่เติมจริงเหรอคุณจะพลาดโอกาสนี้นะคือมึงถ้ากูอยากเติมเนี่ยกูก็ไปกดในหน้าใน shop ก็ได้ คือมึงไม่จำเป็นต้องมายัดอย่างนี้หรอกเว้ยคนที่มันอยากจะเติมจริงเนี่ยมันสามารถแบบไปกดใน shop เพื่อดูด้วยว่ามีอะไรขายบ้างคือกูก็ไม่ได้อยากเติมกูยังไม่อยากเสียตังค์เพราะกูอยากรู้ว่าเกมมันเป็นยังไงคือก่อนที่ผมจะเติมเกมสักเกมเนี่ยผมจะลองเล่นดูก่อนว่ามันสนุกไหมแล้วก็มันคุ้มค่าจะเติมไหมผมซึ่งหากมันคุ้มเนี่ยยังไงกูก็เติมอยู่แล้วคือไม่ต้องห่วงเว้ยคือถ้ากูจะเติมกูเติมอยู่แล้วมึงไม่ต้องมายัดอย่างนี้หรอกคือผมไม่ค่อยชอบไงแบบคือนึกภาพนะคุณเล่นเกมอยู่มีอะไรเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็แบบน่ารำคาญใช่ไหมแล้วแบบมึงมาทำอย่างนี้ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมแล้วเกมนี้ยังมีระบบสุ่มผมที่ใช้ Robux เท่านั้นโอ้พระเจ้าช่วยไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ถามว่าเกมนี้มันยังพอเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะแต่อย่างที่ผมบอกผมคือคุณฟาร์มแทบตายคุณอะไรแทบตายสุดท้ายคุณแพ้คนเติมอารมณ์เหมือนเงี้ยคือมึงรักคนคนหนึ่งมากๆอ่ะมึงพยายามจีบเขาแทบตายเอาใจเขาทุกอย่างสุดท้ายเขาไปเลือกคนรวยเงี้ยไม่เศร้านะเอาจริงๆเกมที่ห้า Color or Die เกมนี้เป็นเกมในสยองขวัญครับผมที่มีระบบเด่นเป็นการพรางตัวจาก monster ด้วยสีครับผมหากคุณมีสีอะไรเนี่ยคุณสามารถพรางตัวกับพื้นที่สีนั้นๆเพื่อให้ monster ไม่สามารถมองเห็นคุณได้ครับผมระบบเกมเข้าก็ประมาณนี้เลยแค่นี้เลยแต่ระบบเกมแค่นี้แหละครับที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากผมและมันเป็นไอระบบที่ค่อนข้างจะสนุกนะเอาจริงๆแล้วเกมนี้มันมีปัญหาแบบเกมที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า ไม่มีนะเอาจริงๆคือมันก็มีแหละแต่มันน้อยมากแล้วก็แบบมันแทบไม่จำเป็นอะไรเลยเพราะคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเล่นก็มาเพื่อผ่านด่านเฉยๆทำให้เกมนี้ผมมันดูเป็นเกมที่เล่นได้ที่สุดและมีการ pay to win น้อยที่สุดในบรรดาหลายๆเกมของค่าย Do big Studio เลยครับผมสำหรับผมนะเกมนี้เป็นเกมที่ผมแนะนำเลยว่าต้องเล่นมากครับผมเป็นเกมที่สนุกจริงๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง โอ เอส ที เกมนี้เนี่ยถือว่าเพราะมากครับผมคุณลองฟังดูสิ แล้วมาถึงเกมสุดท้ายผมเกมที่ทุกคนน่าจะมีปัญหากันมากที่สุด Fisch Fisch เนี่ยเป็นเกมในตกปลาคล้ายกับ Fishing Simulator ผมโดยมีระบบเปลี่ยนเป็นการเช็คเบ็ดและการตกปลาแบบ Stardew Valley ผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆและจะมีการแจ้งเตือนทุกครั้งที่คุณได้ปลาระดับความหายากที่แตกต่างกันครับผมหากเป็นสีแดงเนี่ยเออเหี้ยมึงเกลือไอ้สัตว์หากเป็นสีเหลืองเนี่ยคือคุณได้ปลาระดับ Legendary ผมหากเป็นสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นปลาระดับ Mythic ก็ประมาณนั้นแหละครับและเกมนี้เรือหลายลำให้คุณเลือกใช้ผมแล้วก็มีสถานที่ต่างๆให้คุณออกสำรวจและจับปลาที่หลากหลายผมระบบเกมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับแล้วคนเขามีปัญหาอะไรกันมากที่สุดทำไมใครหลายๆคนถึงแบบอุ้ย Fisch มันจุดจบแล้วไอ้เหี้ย Fisch มันไปแล้วเออ Fisch กูไม่อยู่แล้ว ซึ่งเรื่องก็มีประมาณนี้ครับ คือค่าย Do big Studio เนี่ยเขาได้ทำการซื้อ Fisch ไปผม และด้วยความที่ว่าหลายๆเกมที่ผมพูดมาเนี่ยมันค่อนข้างมีอะไรแบบนั้นผมทำให้ผู้เล่นหลายคนเนี่ยไม่พอใจอย่างมาก คือคิดว่าไอ้ค่ายเกมเนี่ยจะเพิ่มระบบอะไรแบบนั้นเข้ามาในเกม Fisch ครับผม ซึ่งแน่นอนมันเป็นอะไรที่ทำให้ผู้เล่นไม่พอใจแน่ๆถ้ามันเพิ่มเข้ามา เพราะอย่างแรก Fisch ไม่เคยมีระบบอะไรแบบนี้มาก่อนนะผม หากคุณย้อนไปสมัยก่อนเนี่ยอะไรแบบนี้เนี่ยมันไม่มีนะ มันไม่มีเลย และมันไม่ไม่มีทีท่าว่าจะมีด้วยผม แต่หลังจากที่ค่ายเกมนี้ซื้อ Fisch มาเนี่ยเขาก็เพิ่มระบบอะไรแบบนี้ขึ้นมาแทบจะทันทีด้วยผม ซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยต่างไม่พอใจเป็นอย่างมากผม จนกระทั่งคนสร้างเกมเนี่ยต้องออกมาประกาศเลยว่าเฮ้ยคือ Do big Studio เนี่ยเขาไม่ได้ทำการ pay to win กับเกมเรานะ คุณวางใจได้ คือมันก็ไม่จริงๆเลยครับ แต่แบบ มันเข้าใจไหมใครหลายๆคนมันก็ติดภาพจำไอ้ Do big Studio ว่าเป็นค่ายเกมแบบนั้นไปแล้ว แล้วก็ตัว game pass อะไรแบบนี้ถึงแม้มันจะดูเป็นแค่ของนอกกายผมเป็นของที่แบบเป็นพวก skin หรืออะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยแต่มันแบบมันก็ทำให้ผู้เล่น Fisch หลายๆคนรับไม่ได้ผมเพราะว่ามันไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อน รวมถึงผม game pass หนึ่งที่ผมไม่ชอบแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะไม่แฟร์ผมนั่นคือคูณสอง luck per server คือคุณสามารถจ่ายเงิน เก้าสิบเก้า Robux ผมเพื่อคูณสองดวงของเซิร์ฟเวอร์คุณได้ คือคุณจะสามารถจับปลาได้ดีขึ้นประมาณนั้นแหละครับ และคุณสามารถเติมทั้งหมดได้ประมาณ สี่ ครั้ง โดยรวมประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับผม คือคุณลองนึกภาพนะ คุณเสีย สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ไปกับสิ่งที่มันแค่ สิบห้า นาทีครับผม คือฟังไม่ผิดครับผม สิบห้า นาที คือคุณสามารถก็เพิ่มเวลาเป็น สามสิบ นาทีได้ครับ แต่คุณก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม แล้วก็จ่ายตังค์เพิ่มประมาณโดยรวมประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับผม เพื่อสิ่งของชั่วคราวผม ชั่วคราว เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux กับสิ่งของชั่วคราวสำหรับผมมีปัญหากับ game pass นี้ game pass เดียวผมนอกนั้นผมเฉยๆหมด เพราะแต่ละอย่างเนี่ยผมว่าเออมันก็บางอย่างคนมันก็คิดมากกันเกินไปจริงๆนะ แต่บางอย่างเนี่ยผมเห็นแล้วก็เออมันก็สมควร แต่เหตุผลที่ทำให้รู้สึกผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบ Fisch ต่อไปแล้วเนี่ยไม่ใช่เพราะ game pass นะไม่ใช่เพราะอะไรแบบนี้ผมแต่เป็นเพราะว่ามันไม่สนุกอีกต่อไปแล้วฟังผมดีๆนะครับผมคือสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นคนเล่นเกม Fisch ตั้งแต่แบบช่วงแบบเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองเลยผมผมจำไม่ได้ตอนนั้นช่วงไหนแต่เออช่วงแรกๆเลยสมัยที่เบ็ด King Rod กับ Mythical Rod เนี่ยมันยังเป็นเบ็ดที่ดีและดีที่สุดในเกมอยู่ตอนนั้นเนี่ยคือสนุกมากครับผมเพราะว่าเกม Fisch เป็นเกมที่ทำให้ผมแบบ สนุกมากนะเพราะมันไม่ต้องคิดอะไรมากคุณแค่ตกปลาแล้วดึงมันขึ้นมาแค่นั้นเลยมันไม่ต้องอะไรมากผมเก็บตังค์ซื้อเบ็ดซื้อเรือแค่นั้นเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยผมแล้วปลาแต่ละตัวเนี่ยจับง่ายมากครับผมผมจำได้เลยตอนนั้นผมมีเบ็ด Steady แล้วก็ไป enchant Steady เนี่ยผมตกได้ Nessie อ่ะคิดตอนนั้นคือผมเวลสิบห้ามั้งผมตกได้ Nessie คือผมโชคดีมากเว้ยอันนั้นแหละครับคือจุดเริ่มต้นว่าทำไมผมถึงชอบเล่นเกม Fisch ในช่วงนั้นผมเลยลองผมก็เลยเล่นไปเรื่อยๆผมจนกระทั่งเบ็ดกระทั่งถึงการอัปเดตของไอ้ Rod of the Depth อันนี้เป็นช่วงอัปเดตที่ผมรู้สึกว่าสนุกที่สุดแล้วนะไอ้อัปเดตของ Rod of the Depth เนี่ยเพราะว่าเบ็ด Rod of the Depth เป็นเบ็ดที่ผมใช้มานานมากแล้วก็ผมชอบมากๆผมชอบคอนเซ็ปต์ของเบ็ดมันแต่หลังจากการอัปเดตครับผมของ Ancient Isle ผมรู้สึกว่าเกมมันเปลี่ยนไปว่ะและมันไม่สนุกแล้วมันไม่ชิลไม่สบายแล้ว อะไรหลายอย่างมันดูเอายากมากๆผมอย่างเช่นอ่าเบ็ด Rod of Shark Fang เนี่ยคุณต้องเวลเจ็ดร้อยห้าสิบผมและการฟาร์มเวลในเกมเนี่ยมันแดกเวลามากๆคือถ้าเทียบกับเวลาที่ผมเล่น Pirate Chase สองเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าผมแต่มันไม่สนุกเท่าอ่ะเข้าใจปะ Pirate Chase เนี่ยคุณจะได้เล่นเป็น killer และคุณได้ไปฆ่าคนใช่ไหมแต่เกมนี้เนี่ยคือมันแบบ มันไม่สนุกอ่ะคุณแค่ตกปลาขึ้นมาแล้วก็ตกไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้เวลอ่ะวันนี้หลายคนถามพี่ทำไมไม่ใช้ macro พี่คือผมไม่อยากให้คอมผมระเบิดครับผมแล้วก็ผมก็ไม่ได้มีเวลาเล่นขนาดนั้นแล้วอย่างหนึ่งมันก็ไม่สนุกสำหรับผมอีกต่อไปแล้วผมด้วยความที่ว่าอะไรหลายอย่างมันเอายากเกินเนี่ยผมก็เลยคิดว่า มันไม่ใช่เกม Fisch ที่ผมรู้จักอีกต่อไปแล้วผมก็เลยเลิกเล่นเกม Fisch นี้ไปผมไม่ได้เลิกเล่นเพราะว่าเกมมัน pay to win หรืออะไรนะแต่เป็นเพราะมันไม่สนุกสำหรับผมอีกต่อไปแล้วผม สรุปทั้งหมดที่ผมพูดมาในคลิป จากที่คุณฟังผมมาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เนี่ยคุณจะเห็นจุดร่วมอะไรบ้างครับอย่างแรกนะเกมหลายเกมที่ค่าย Do big Studio ซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เคยเป็นกระแสในช่วงนั้นๆนะผมอย่างเช่น Red Kicker เนี่ยหากคุณจำได้นะตอนนั้นคือดังมากๆครับผมและก็เบสบอลแน่นอนครับผมเกมนี้เมื่อก่อนคือดังแบบดังระเบิดชิบหายผมเพื่อนกูไม่เป็นเฮียรู้ตีบอลกันอย่างเดียวเลยแล้วก็เกมแล้วก็แน่นอนครับผมเกมที่คุณเห็นภาพได้ง่ายที่สุดอย่าง Fisch ที่เป็นเกมที่มียอดผู้เล่นเนี่ยโอ้โหแตะหลักแสนแทบทุกวันครับผมถามว่าทำไมค่ายเกมนี้ถึงเลือกเกมเหล่านี้คือคำตอบแม่งไม่ยากเลยครับเพราะค่ายเกมนี้จะได้ไม่ต้องทำเกมเองครับผมและได้มีส่วนช่วยในการพัฒนาเกมที่ดีครับผมคือการทำเกมเนี่ยในสายตา Developer เนี่ยมันไม่ยากครับแต่การทำให้เกมมันดังขึ้นมาได้เนี่ยมันยากมากเลยนะเกมดีๆมีคุณภาพบางเกมเนี่ยไม่มีคนเล่นเลยก็มีผมยกตัวอย่างเช่น Far From Land เนี่ยเกมที่ผมเล่นจนจบแล้วนั้นผมรู้สึกว่ามันสนุกมากและมันเป็นเกมสยองขวัญที่ดีมากๆเลยนะแต่กลับไม่มีใครเล่นเลยครับผม มีคนเล่นน้อยมากๆครับผม แล้วก็อีกหลายๆเกมเนี่ยก็เป็นแบบ Far From Land ครับผม ซึ่งหากคุณไม่อยากจะไปล้มเหลวแบบนั้นเนี่ย คุณก็แค่ซื้อเกมที่มันดังแต่แรกอยู่แล้วครับผม แค่นั้นเลยคุณก็สามารถพัฒนาเกมที่ดี แล้วมีคนเล่นเยอะได้ ส่วนเรื่อง Pay to Win เนี่ยก็อันนี้คุณก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าหลังจากที่ Do Big Studio ซื้อเกมใดเกมหนึ่งมาเนี่ยเขาก็เพิ่มอะไรแบบนี้มาแทบจะทันทีครับผม คือถ้ามันนิดๆหน่อยแบบ Fisch หรือ Color or Die เนี่ยมันจะไม่มีปัญหามากครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะหนักแบบ Blade Ball Go Fishing หรือ Dirty Trip เนี่ยมันจะหนักมากๆผม มันทำให้เกมเสียสมดุลได้แบบง่ายๆเลย คือแบบฟาร์มแทบตายสุดท้ายแพ้คนเติมอารมณ์ประมาณนั้นนะผม แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนะ ค่ายเกมค่ายนี้เนี่ยก็มีเกมดีๆในสังกัดเยอะเหมือนกันผม เกมแต่ละเกมก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุก และเป็นเกมที่ดีมากๆ หากคุณมองข้ามเรื่อง Pay to Win เรื่องการต้องซื้อ game pass อะไรแบบนี้เนี่ย แล้วคุณลองเปิดใจเล่นแบบไม่คิดอะไรมากเนี่ย เกมแต่ละเกมของค่ายเนี่ยถือว่าสนุกทุกเกมครับผม ถึงแม้มันจะมีอะไรแบบนี้ แต่อย่างน้อยเกมนี้ก็มีค่ายเกมค่ายนี้ก็มีข้อดีครับผม คือทุกเกมของเขาเนี่ยเป็นเกมที่ดีและสนุกมากๆครับผม ก็จบแล้วผมสำหรับคลิปประวัติของค่าย Do Big Studio จริงๆ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าค่ายเกมค่ายนี้เนี่ยมีเกมเยอะมากผม ถ้าผมหยิบมาทั้งหมดเนี่ยคือมันนาน เอาจริงๆผมทำได้ไหมทำได้แต่กูขี้เกียจ คือกูขี้เกียจมากเลยกูเลยไม่ทำ เพราะฉะนั้นนะผมก็ประมาณนั่นแหละ เอาว่าคุณก็เห็นภาพแล้วกันว่า Do Big Studio เนี่ยมันขนาดไหนครับผม แล้วก็ขออภัยเรื่องคำไม่สุภาพในคลิปด้วยครับผม หากคำพูดเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้คุณไม่พอใจหรือทำให้คุณไม่สบายใจเนี่ยก็ผมขออภัยด้วยครับผมเอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์กด sub กดทุกอย่างยกเว้น dislike กับ report ครับผม แล้วก็หากใครเห็นผมโดนกระทืบเนี่ยก็ช่วยกูด้วยผมเพราะว่าแฟนเกมเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะผมถึงแม้ผมจะขอโทษไปเนี่ยแต่ผมเชื่อว่ามันก็จะมีแฟนเกมบางส่วนที่ไม่ฟังครับผมแล้วก็จะกระทืบกูอยู่ดีเพราะฉะนั้นทุกคนครับผมหากมึงเห็นกูโดนลุมกระทืบเนี่ยช่วยกูด้วยให้ผมอย่ายืนมอง